สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Tales of Kenzera Zau นะครับตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่บ้านบนโลกความเป็นจริงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราท่องโลกในนิยายที่คุณพ่อของซูเบริเนี่ยทำการเขียนไปแล้วนะครับซึ่งอ่าทุกคนถ้าเกิดใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้แล้วสงสัยว่าแบบเอ๊ะระหว่าง Zau กับซูเบริคือคนเดียวกันหรือเปล่าคือต้องบอกว่าซูเบริเนี่ยคือคนที่ยืนอยู่บนโลกความเป็นจริงส่วน Zau เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ซูเบริเนี่ยไปสวมบทบาทในนิยายของคุณพ่อนั่นเองซึ่งตอนนี้เข้าใจว่า เนื้อเรื่องของคุณพ่อเนี่ยยังเขียนไม่จบตอนมันยังไม่จบไงเพราะว่า เขียนถึงแค่ตอนที่ได้จิตวิญญาณที่สามมาแล้วแล้วมันจบแค่นั้นดังนั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูต่อว่าเราจะสานต่อยังไงกันบ้างนะครับป่ะงั้นเดี๋ยวเรามาสำรวจบ้านกันนิดนึงซึ่งตรงนี้น่ะเราสามารถสำรวจบ้านกันไปมาได้เช่นกันโดย option ก็คือให้เราสำรวจบ้านแต่ quest หลักก็คือให้เราไปเยี่ยมท่านพ่อก็คิดว่าท่านพ่อน่าจะอยู่ที่ใดสักที่หนึ่งนี่แหละอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของคุณพ่อกับคุณแม่นั่นเองแต่ว่าอันนี้ทางซ้ายเป็นรูปแต่งงานแต่ถ้าทุกคนลองซูมเข้าไปดูรูปของคุณพ่อ ทำไมมีความคุ้นๆจังเลยอ่ะ อืมไม่น่าคิดมากไปเองหรือเปล่าเหมือนอยู่นะ เหมือนอยู่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูปภาพ หน้ากากแห่งดวงตะวันและ จันทรานะครับแล้วก็ทีนี้ด้านนอกก็จะเป็นแบบอ่าวิวทิวทัศน์ของเมืองซึ่งก็จะเป็นเมืองที่แบบดูแบบล้ำๆไปเลยเออก็อันนี้ให้ดูวิวข้างนอกกันนิดนึงทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจแล้วก็สักการะคุณพ่อซะหน่อย เอาล่ะตอนนี้ซูเบริเองน่าจะพร้อมแล้ว กับความจริงที่เกิดขึ้น
The book wasn't finished.
หนังสือที่พ่อเขียน นั้นยังเขียนไม่จบ
He didn't finish it.
พ่อยังไม่ได้เขียนตอนจบออกมา
He couldn't finish it.
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า งานของพ่อก็ยังไม่ได้แบบจบอย่างที่พ่อคิดเอาไว้ด้วย
When I said I wasn't ready,
ตอนที่ผมพูดว่าผมยังไม่พร้อม
I know he is gone.
ผมรู้แหละว่าท่านพ่อได้จากไป แล้ว
It's just,
แต่ผม เอง
I don't think I'm ready to.
ก็ไม่คิดว่า
I mean, I,
ผมจะพร้อม กับ
the world continues to spin.
เรื่องราวที่เกิดขึ้นหมายถึงว่า
There is a part of me that feels
โลกมันก็ยังคงต้องหมุนต่อไปเรื่อยๆ แต่เหมือนบางสิ่งบางอย่างที่เป็นส่วนหนึ่งของผมได้หายไปแล้วท่าน แม่
this wasn't supposed to happen.
มันไม่ควรจะต้องเกิด เรื่องราวอะไรแบบนี้
This wasn't how the story should have ended.
ขึ้นเลยจริงๆผมเองก็ไม่รู้
It, it wasn't supposed to end this way.
ว่าควรจะต้องต่อเรื่อง
I, I, I don't,
ราวนี้ให้จบลงได้อย่างไร
I can't.
ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องจบในแบบที่
I feel so lost.
ดีหรือเปล่า ผมเองก็ไม่สามารถที่จะ ขจัดความสูญเสียนี้ออกไปได้ท่านแม่ผมควรต้องทำไงดี
When we found out we were having you,
ตอนที่พวกเรารู้ว่า
we were terrified.
เราเนี่ยกำลังจะให้กำเนิดลูกพวกเราเองก็รู้สึกกังวลมากทั้งพ่อและทั้ง แม่
We read all the books,
ทั้งพ่อและแม่เอง ก็ได้อ่าน
spoke to all our family, our friends.
หนังสือต่างๆพูดคุยกับครอบครัวของพวกเราเพื่อนของพวกเรา
<laughs> But how can you be prepared for a child before you have even met him?
แล้ว คิดไหมว่า พ่อแม่กับพ่อเนี่ยได้เตรียมตัวยังไงเพื่อจะเลี้ยงดูลูกทั้งๆที่พวกเรายังไม่เคยเจอกันมาก่อน
Oh, we felt lost, Zuberi.
แน่นอนว่าพวกเราก็รู้สึก สับสนโอลหม่านกันไปหมดซูเบริ
But then
แต่หลังจากนั้น
your Baba turned to me and
พ่อของเจ้า ก็ได้หันมากลับกับบอกแม่
I will never forget it.
และแม่เองก็ไม่มี วันลืมเลย
He turned
พ่อของเจ้าก็ได้พูด ว่า
and said,
ทุกเรื่องราวที่เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ย
every story begins at the end
มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ได้จบสิ้นของใครบางคน
of another. I looked at him.
และแม่เองก็ได้ไม่มองที่ พ่อ
This man has lost all sense.
ต้องบอกเลยว่าแม่ ก็คิดว่าผู้ชายคนนี้เสียสติไปหรือ
This is what I thought.
เปล่า
But in what he said,
และต้องบอกเลยว่าสิ่งที่แม่คิดนั้น
it comforted me.
ก็ทำให้แม่เนี่ย
I understood a little more.
ได้ เข้าใจ รู้สึกโล่งอก และก็เข้าใจได้มากขึ้น
Every story begins
ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้น
at the end of another.
มันอาจจะ เป็นเรื่อง จบของบางตอนที่ได้จบลงแล้ว สิ่งที่กำลังจะบอกก็คือ วันนี้เรื่องราวของพ่อได้จบลงแล้ว จากนั้นนี่คือเรื่องราวที่ลูกจะต้องเดินต่อไปก้าวต่อไปและเขียนมันให้จบ เมื่อจบปุ๊บก็สานต่อให้คนอื่นเขียนต่อ นี่คือเป็นบทของชีวิตอย่างหนึ่งว่าแบบแน่นอนว่าไม่ว่าชีวิตของเราจะเจออะไรก็ตาม สุดท้ายแล้วมันคือวัฏจักรของชีวิต เรื่องราวหนึ่งมันได้จบลงไป เราสามารถจะเสียใจกับมันได้ หรือเราสามารถที่จะรู้สึกวิววิวได้ แต่สุดท้ายเราก็ต้อง move on เพื่อไปยังบทชีวิตต่อไปนั่นเอง ดังนั้นก็น่าจะเป็นการเดาได้แล้วล่ะว่าตัวของซูเบริน่าจะเขียนตอนจบต่อให้จบเรื่องราวของพ่อที่เขียนเอาไว้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวของซูเบริเนี่ยเขาจะเขียนว่าอย่างไรกันบ้างอาจจะได้ที่ได้วิญญาณทั้งสามตนมาแล้วนะครับ เราก็จะกลับไปสู่เรื่องราวของเราอีกครั้งหนึ่งในฐานะที่เราเป็นสาวนั่นเอง
It is done.
เอาละ มันจบลงแล้ว
The three great spirits sought and healed.
วิญญาณยิ่ง ใหญ่ทั้งสามตนนั้นเนี่ยได้รับการรักษา
The promise fulfilled.
และสัญญาก็เป็นไปตามที่พวกเราคุยกันแล้ว ล่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องกลับไปที่พาตา
We must return to Patakatifu. We must go to the realm of the dead.
พาติ ฟู แล้วก็ไปพิภพแห่งความตาย
Yes.
ใช่แล้ว
Whenever You are ready, Zau.
และถ้าเจ้าพร้อมแล้วเจ้าก็สามารถไปได้นะ Zau โอเค สิ่งเกิดขึ้นก็คือเดี๋ยวเราต้องกลับไปตรงรูปปั้นหน้ากากสามจุดตรงนั้นแหละทุกคนซึ่งอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะวาร์ปกันไปเลยละกันเอาล่ะตอนนี้เราก็กลับมาถึงสถานที่นัดหมายของเรากันแล้วเพื่อจะไปสู่ยันดินแดนแห่งความตายและวิญญาณทั้งสามอันยิ่งใหญ่กลับมาแล้วก็มีน้ำอยู่ตรงนี้แล้วด้วยอืมโอเคงั้นเดี๋ยวเราคุยกับคารันกากันนิดนึงเอาละ
Here, Zau.
Zau นี่คือสถานที่ที่
This is where we enter the realm of the dead.
พวกเราเนี่ยจะเข้าสู่พิภพแห่งความตาย
The pool is the conduit,
บ่อน้ำนี้เป็นจุด เชื่อมโยง
and these waters will guide us through.
บ่อน้ำนี้และเส้นน้ำทั้งหลาย
We can wait if we must,
จะนำเส้นทางของพวกเราเนี่ยไปยังสู่พิภพแห่ง
but when you are ready,
ความ ตาย
tell me, Zau.
พวกเราสามารถรอได้ถ้าเกิดว่าเจ้าจะเตรียมตัวให้พร้อมแต่ถ้าพร้อมแล้วก็มาบอกข้าได้โอเคจริงๆก็พร้อมแล้วเพราะจุดนี้เขาก็จะบอกแล้วว่าถ้าไอเนื้อเรื่องต่อเนี่ยคุณจะไม่สามารถกลับมาได้แล้วนะจะกลับมาได้อีกทีหนึ่งก็เข้าใจว่าน่าจะต้องจบเลยเพราะฉะนั้น ถ้าพร้อม
I'm ready to enter the realm of the dead.
แล้ว ที่จะไปสู่พิภพแห่งความตายครับท่าน
Yes,
โอเค
you are.
ถ้าเจ้าพร้อม ข้าเองก็พร้อมเช่นกัน
And so am I. Wade into the pool.
และ เจ้าจะต้องเดินไป ที่บ่อสระนั้นจม
Plunge into the deep.
ดำดิ่งไปสู่ห้วงลึกของน้ำ
It is time for you to finally see.
นี้ และเดี๋ยวเจ้าก็จะได้เดินกับเส้นทางที่ไปยังพิภพนั้น เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ่อน้ำนี้ เส้นทางที่ไปสู่พิภพแห่งความตาย มันจะเป็นยังไงกันนะ เราจะได้เจอวิญญาณกับพ่อหรือเปล่าทีนี้เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าต่อ ค่อยๆเดินไป อย่างที่เห็นก็คือเหล่าวิญญาณทั้งหลายที่กำลังจะเดินทางไปสู่พิภพแห่งความตาย ตรงกลางนั่นต้นไม้แห่งชีวิตหรือเปล่า เราไม่แน่ใจเพราะว่าในฉากอาจจะเห็นว่ามีต้นไม้เนี่ยเด่นสง่าอยู่ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราจะไม่สามารถไปได้ โดยที่เราต้องผ่านบ่อน้ำนี้ไปแหละถึงจะไปได้แหละทีนี้ต้องค่อยๆเดินไปเรื่อยๆซะก่อนตอนนี้คงให้ชมบรรยากาศกับฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับเอาละตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วพิภพแห่งความตายโอ้โหวิญญาณล่องลอยกันเต็มเลยเอาละถ้าทุกคน พร้อมก็พร้อมละตอนนี้พวกเรามาถึงแล้ว
We are here. The realm of the dead.
พิภพแห่งความตาย
A place of peace.
สถานที่ความสงบสุข
A final bed.
ของเราวิญญาณที่พักผ่อนที่สุดท้ายของพวกเขาทีนี้เราก็ต้องไปเรื่อยๆกันซะก่อนดูสิเจออะไรบ้างความโกรธความเศร้า
Rage, sorrow, like grains of sand will slip through our hands
มันก็เหมือน กับ เม็ดทรายที่ไหล ไปจากมือของเจ้า
as we journey the lands.
และพวกเราก็จะได้เรียนรู้จะต้องปลดปล่อยและเดินทางไปยังดินแดนความตายอย่างสงบ เอาละทีนี้ พังประตูไปก่อนชุบโอเค เรียบร้อยอืมน้ำนี้ลงได้ไม่มีปัญหาไม่น่าจะมีอะไรที่ท้าทายเราแล้วปะ ไม่ไม่รู้นะเดาเฉยโอเคครับเดี๋ยวเราก็ปิดไปเรื่อยๆก่อน วุ๊บ ทีนี้อ่ามันจะชี้ให้มาอยู่ตรงนี้โอเค ไม่มีแผนที่ย่อยบอกดังนั้นก็แค่ไปต่อเฉยๆจากนั้นวุ๊บโอเคกระโดดขึ้นมาแล้ว อืม ยังโอ้ตกใจนึกว่าเป็น monster วุ๊บโอเคแล้วก็ทำการแช่แข็งซะหน่อยแหม ง่ายๆยังไม่มีอะไรยากอยู่ เฮ้ยก็อย่ายากเลยเพราะอะไรรู้ไหม ตาที่แล้วเนี่ยก็ยากสุดโต่งมาแล้วนะ กว่าจะผ่านมาได้คือต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆถ้าเกิดด่านที่แล้วนี่คือสู่ขิตรัวๆเพราะมันก็โหดจริงแหละ อืมทีนี้เราต้องเปิดสองประตูเหรอเอ้ยสองกุญแจ point เหรอทีนี้อ่าฮะ มันอยู่ตรงนี้ ก็ให้จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทันไหม ทันปะโอเคมันไม่มีเวลา จำกัด
While death's fear consumes,
และแน่นอนความตาย
a catalyst it becomes
และความกลัวที่เกี่ยวข้องกับความ
for bloom in its wake
ตายนั้นมันจะกลืนกินทุกอย่าง แต่สุดท้าย
as the heart overcomes.
เจ้าก็จะตื่นขึ้นมา เพื่อที่เจ้าจะได้เดินทางไปอยู่สู่พิภพ ที่พบกับความสงบสุขหลังความตายจริงๆ อยู่ที่ว่า เราอ่ะจะสามารถปล่อยวางได้หรือเปล่าเพราะเอาจริงๆนะ อืมทุกคนรวมถึงเราเอาจริงๆก็กลัวความตายเหมือนกันแต่สุดท้ายอ่ะยังไงมันก็หนีไม่พ้นอยู่แล้ว
As fledglings leave their nests soaring to the sky,
และแน่นอนว่าเรานก น้อยกำลังบินออกจากรังเพื่อมุ่งทะยานไปยังท้องฟ้า
a parent knows inevitably
เราพ่อแม่ก็รู้แหละว่ามันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
they must bid their child goodbye.
และอย่างน้อยพวกเขาก็ต้องบอกลาเด็กๆของพวกเขาแล้วล่ะโอเคทีนี้เราก็ว่ามันเห็นสิ่งนี้อยู่ทำไมทำไมไม่ใช้แหม่ วับแล้วก็เหาะมาหน่อยเออสติไปหมดแล้ว เอาละทีนี้เราก็ มาเรื่อยๆอ่ะเหาะเหินหน่อยเหาะหน่อยนิดนึงอ่ะทีอย่างนี้กระโดดชนกำแพง แล้วมันก็เด้งไปจากนั้นปุ๊บเรียบร้อยอือปุ๊บ
You see it, no?
เอาละ เดี๋ยว เจ้าก็จะรู้แล้วว่าเจ้าจะต้องทำยังไงต่อไปเช่นล่วงไปแบบนี้ไงล่ะนั่นตายในพิภพแห่งความตายจริงๆด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องกระโดดมาแบบนี้เออแล้วก็วุบ
I know you do.
โอเคตอนนี้เหมือนกับเราเจอต้นไม้แห่งชีวิตแล้วล่ะ มาดูซิว่าเราจะต้องทำยังไงต่อ เอาละ
Mtiwaroho,
นี่คือสถานที่ที่เป็นจุดเริ่ม
where the path begins and ends.
ต้นและก็เป็นจุดจบ
It is
ใช่มันเป็นสถานที่สงบสุขมากเลยท่าน
peaceful here. That is because your heart beats with peace.
ก็เพราะว่า เสียงหัวใจของ
It sees no more anger,
เจ้านั้น ได้เต้น
no more fear,
อย่างสงบ
no more sorrow.
ไม่มีความโกรธ
Your heart beats with your ancestors now.
ไร้ซึ่งความ กลัว ไม่มีความโศกเศร้า ตอนนี้หัวใจของเจ้าจังหวะหัวใจของเจ้านั้น เป็นหนึ่งเดียวกับบรรพบุรุษของเจ้าแล้ว
Peace.
นั่นก็คือความสงบสุขไงล่ะ
You see it now.
เอาละตอนนี้ข้าคิดว่าเจ้า
I know you do.
รู้ละ ว่าเจ้าต้องทำอะไร อืม
I ask you now,
ก็ขอถามเจ้าหน่อยสิสาว
Zau, Shaman Almandla,
ชาวแมนแห่งอามาลา
are you truly ready to perform your duties
เจ้า พร้อมหรือยังที่จะ ทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นชาแมนของเจ้า
as my son?
และในฐานะลูกของข้า ฮะ โอ้ นี่คารันกาเป็นพ่อของซาวงั้นเหรอเป็นพ่อ
I am.
อ่ะพร้อมแล้ว อืม นั้น
Then show me.
โชว์ให้ข้าเห็นสิ
Show me you are ready.
โชว์ให้ข้าเห็นว่าเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่นี้แล้ว อย่าบอกนะว่าท่านพ่อจะพิสูจน์อะไรกับข้าเหรอโอ้โหนี่เปิดเผยความจริงกันแบบนี้เลยหรือ หืมแล้วท่านพ่อจะทำอะไร อย่าบอกนะว่าต้องต่อสู้กับท่านพ่อ โอ้ยอย่าจริงด้วยโอ้โหพระเจ้า จริงจริงจังๆแล้วใช้หน้ากากนี้เลยเหรอหน้ากากเห็นของนภาด้วยนะยามอือหือมีการปล่อยปล่อยปล่อยมาอีกจ้านั่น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 ยังไงเอ้ยอย่ายังไงดีมา อีกก้อนหนึ่งจ้านั่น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 โอ้ยโดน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 เลยจ้า ยังไงดีล่ะฮะจะปล่อยไฟฟ้ากันเหรอโอ้ไม่มีปัญหาเอ้ากดผิดด้านเราจะไปเอ่อสู้กับท่านคารุนกาซะหน่อย โดโดนสละเนี่ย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 ด้านนั่นไงโดนอีกแล้วโอ้โหเจ็บปวดแล้วหลับนั่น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 หน้ากากใหม่ละเนี่ยยิงเข้าไปยิงเข้าไปท่านพ่อยังไงครับคารุนกาเอ้ยโอ้ยโดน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 โอ้ยยังไงดีไม่ลงพื้นมาด้วยนะประเด็นเนี่ย ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาไม่ลงพื้นก็โดนโอ้ยจะจะจะ โดนไปแล้วช็อตหนึ่งจะโอ้ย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 โอ้โหโอ้ยจะโอ้ยโอ้ยอย่าลงพื้นหน่อยอ่าประกบประกบพื้นเฮ้ยจะนี่เน่โดนไปอีกช็อตหนึ่งยังไงล่ะครับฮะ ยังไงขอยิงหน่อยละกันนะคารุนกานี่ข้าขอยิงแบบนี้ละกันไอ้ยิงมาอีกทีนึงไปไหน อืมโดดโดดซะแล้วโดดโดดโดดซะแล้วยังไงล่ะครับโอ้ยโอ้ยจะโอ้ย โดดอืมหน่อยหน่อยนี่อืม รัวรัวเหลือเกินรัวมากรัวมากจ้าแล้วก็ยังไงเฮ้ยจะขอหน่อยละกันนี่ไงท่านคารุนกาข้าขอใช้พลังแบบนี้สู้กับท่านหน่อยละกันแล้วทีนี้เอโอแล้วท่านใส่หน้ากากแห่งท้องนภา ยังไงแล้วคือโอ้โห อุ้ยยะเฮ้ยจะโอ้โหไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้ามารัวๆอือหือยังไงครับเฮ้ยเยอะ ตีแดแล้วก็ยิงเข้าไปอืม ยิงอีกทีหนึ่งขอเติม เอช พี ซะหน่อยนี่เน่ขอบวกบวกสักนิดนึงโอเคยังไงครับเฮ้ยชุบโอ้ยยะขออีกทีหนึ่งเจอแบบนี้ซะหน่อยยังไงดีล่ะร้อนรุ่มร้อนรุ่มไหมร้อนรุ่มไหมเราเนี่ยร้อนด้วยอีกคนหนึ่งโอ้ยจะโอ้ย นี่ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปแบบนี้อันนั่นเน่ไปไหนล่ะท่านพ่อท่านพ่อไปไหนอุ้ยยะจะใช้ไฟฟ้ากันเหรอแบบเนี้ยโอ้ยโอ้โห นี่ไงไปไหน ท่านพ่อท่านพ่อท่านพ่อใจเย็นๆนี่อือหือโอ้ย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 อย่า ยังไงครับฮะ นี่ไงตบปาดเขาให้เจ้าโอ้ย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 โดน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 แล้วอือหืออุ้ย โอ้โห อี ไหนอันนี้ อ่ะท่านพ่อไปไหนท่านพ่อจะใช้ skill อะไร อ้าวตีหน้ากากหนึ่งแล้วเหรอท่านพ่อโอ้ยา เข้าสู่ phase ที่สองเฮ้ยพืช พืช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 มันมีสี สีเป็นหมอกแบบนี้โอ้กอดอือหือเฮ้ยโอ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 ้โหโอ้ยเจ็บอยู่เจ็บเจ็บอยู่อือหือท่านพ่อก็โอ้โหจริงๆยังไงล่ะครับนี่ไงเติม เอช พี น้อยเจ็บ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 จริงเจ็บจริงอือหือโดน โดนแบบ ไม่หยุดไม่หย่อนเลย นี่ไงอืมเอ้ย แล้วก็จะทะลวงมาเหรอยังไงเฮ้ยพุ่งใหม่โอ้ย โอเคท่านพ่อท่านพ่อดุจังเลยอือหือเจ้าโอ้ยโอ้ย ดุมากดุแล้วดุอีกโอยาแล้วก็ยังไงเกาะสักทีหนึ่งไหมอืมยังไงเราไม่ต้องใช้หน้ากากแล้วท่านพ่อเจ็บปะล่ะ ไหนจะไล่เวทอะไรมาอีกโอ้โหเปลี่ยนหน้ากากอีกแล้วเป็นหน้ากากแห่งแมนคายด้วยอยากโอ้โห ยังไง แป๊บหนึ่ง ท่านพ่อท่านพ่อจะบวกจะบวกเราโอ้ยายังไงท่านพ่อจะบวกอืม ไหนเป็นสีแดงเหรอเฮ้ยจบแหน่ ยังไงล่ะบวกกันเหรอนี่เจอแบบนี้ไปหน่อยเป็นยังไงหืม กระโดดทุบกันเหรอนี่ไงสต็อปสักทีหนึ่งเจ็บไหมท่านพ่อหืม ยังไงไปไหนนี่ไงยิงสักทีหนึ่งก็จะโอ้ยอ่ะโอ้โหเจ้าอุ้ยหืมโดนแล้วก็นี่ไงอืมยังไงแล้วก็เอ้ยไอ้แน่แล้วก็ชุบโอเค โอ้โหเจ้าอุ้ยอ่ะโดนโดนแล้ว โดนไม่หยุดไม่หย่อนยังไงไปไหนอีกล่ะท่านพ่อ ท่านพ่อไปไหนท่านพ่อจะกระโดดทุบกันเหรอไม่มีปัญหาเฮ้ยเจ้าโอ้เจ้าโอ้ยโดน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 นี่ไงอืมสักทีหนึ่งอ่ะเติม เอช พี หน่อยเอาอยู่ใกล้ๆตรงนี้นิดนึงเฮ้ยเจ้าเตอแล้วก็สตอมอย่างนั้นโดนโดนซะแล้วยังไงดียังไงดีท่านพ่อไอ้จ้านี่ไงนี่แน่ท่านพ่อยังไงล่ะครับ เอ้ยกว่าจะชนะเอาละตอนนี้ เรียบร้อย พิธีกรรมยังไม่จบอีกเหรอฮะดีดีดีเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง มีสามเฟสเลยเหรอเฮ้ยจะโอ้โอ้โหโอ้ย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 โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยอือหืออือหือ อย่าแล้วสามหน้ากากเลยนะ บ้านะ ก็นึกว่าจบแล้วซะอีกโอ้โห ยังไงล่ะครับหืม แล้วก็ท่านพ่อจะพุ่งมาเหรอเฮ้ยเจ้านี่ไงท่านพ่อพุ่งมาจริงด้วยอือหือ นี่ไงโอเคก็ยิงโอเคครับโอ้โห อุยา มีสามมีหลายเฟสด้วยเหรอโอ้ พูดเป็นเล่นอือหือ ยังไงดีครับโอ้จะโอ้หือ ยังไงล่ะครับเอ้ยโอ้จะโอ้ยโอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะโอ้เจ้าเจ็บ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 โย หืมไปไหนท่านพ่อท่านพ่อไปไหนโอ้จะจะโอ้ นี่ไงนี่แน่ขอเติม เอช พี นิดนึงโอเคแล้วก็มาปุ๊บอ้าวไม่โดน ยังไงครับเฮ้ยเจ้าแน่ นี่แน่ ซะหน่อยยังไงดีเฮ้ยเจ้าอือหืออืมนี่ อีกทีหนึ่งไหนลงมาลงมาโอ้ยาเจ็บปวดรวดร้าวมากนี่เน่ยิงเข้าไปโอ้โห หน้ากากมารัวๆรัวๆแบบนี้ ยังไงเฮ้ยจะอ่าจะพุ่งชนแล้วเหรออืม ไหน โอ้โหย ยังไงครับอือหือ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอเคเฮ้ยเอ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 ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โอ้ย อืมมาสักหน่อยอือหือมาขออันติเมตนิดนึงอ้าวล่วงและยิงผิดด้านนี่นะประเด็นเนี่ย อืม อือหือ ยังไงดี ยังไงดีล่ะ เฮ้ยพุ่งมาเหรอโอ้ยเอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้วนี่ ท่านพ่อท่านพ่อจะจะได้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 โอ้ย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 แป๊บนึงเฮ้ยอืมหืมสู้สู้เขาสู้เขาอีกทีนึงโอเคโอ้โห ยังไงล่ะครับเนี่ย โอเค อือหือเฮ้ยนี่ฟันไปทีนึงเอาละ เฮ้ยจะโอ้ยโดนโดนอีกช็อตหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เฮ้ยจะอืม นี่อ่ะตีเข้าไป แบบนี้เฮ้ยจะโอ้โห โอ้ดุจริงๆมีสองเฟสไม่ใช่มีเฟสสามอีกเฟสหนึ่งนะถ้ามีอีกเฟสหนึ่งนี่ไม่เอาแล้วนะบอกตรงๆอือหือโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 แล้วก็วับ อ่าฮะ ยังไงครับโอ้โห นี่ไง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปอย่างนั้นอ้าวว่าจะไหนหืมโอ้ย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 เจ็บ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 ไอตัวนี้เจ็บอยู่ โอ้ยจะจะโอ้โอ้จะเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งคุณพ่อคุณพ่อจะเย็นจะเย็นนะฮะอือหือ โดนพิษนี่ไงตะปบเขาให้โอ้ย โอเคนี่แน่โดนอีกหนึ่งช็อตแล้วอืม เอาครับมาไปไหน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โห เกือบไปเกือบไปโอเคโอเคอืมเมื่อกี้มอนมันดุมากเลยนะเรียกมอนตัวดุมาเลยอะโอเคครับอือหือยังไงล่ะนี่ไง โอเคอีกทีดึกอีกทีเดียวเท่านั้น นี่นี่ไงเรียบร้อยมีเฟสหนึ่งไหมท่านพ่อ เฟสหนึ่งหรือเปล่าโอ้ เกือบไปแล้ว เอาละ ถือว่าได้ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้
Oh, my Baba.
ท่านพ่อ
Baba yangu.
ท่านพ่อ
Baba yangu.
พ่อรู้ไหมว่าข้า คิดถึงท่านพ่อมากๆเลยนะ
Baba yangu. You truly thought you could summon and barter with death itself.
และดูเหมือนว่าเจ้าเนี่ยก็สามารถ ก้าวผ่านแล้วก็พิชิตได้เผชิญหน้ากับความตายอย่างแท้จริงถึงแม้ว่าเจ้าจะหัวรั้นก็ตาม
So headstrong. So defiant. Oh, my son.
และเจ้าก็ไม่ปฏิบัติตาม เจ้าก็เป็นลูกชายของข้าอยู่เหมือนเดิม
Did I make you proud of me, Baba?
ข้าทำให้ท่านพ่อเนี่ยภูมิใจใน ตัวข้าหรือเปล่า
Are you proud of me?
และท่านพ่อภูมิใจในตัวข้าไหม
I have always been proud of you.
แน่นอน ว่า พ่อเนี่ยภูมิใจในตัวเจ้าอยู่เสมอ
I'm sorry.
ลูกต้อง ขอโทษด้วย
I'm so sorry.
ลูกต้องขอโทษด้วยจริงๆแล้วทำไม
What are you sorry for, my boy?
ลูกจะต้องขอโทษล่ะลูกข้า
For feeling angry.
ที่ตัวของลูกเองรู้สึกโกรธและรู้สึกกลัว
Scared. Zau,
เศร้า
healing can only begin
ในการรักษานั้น
when we have conceded to our emotions.
มันเป็นสิ่งที่สำคัญ มากๆ
When we do not hide them.
ที่พวกเราเนี่ยจะต้องยอมรับ ว่าอารมณ์ของพวกเรามันก็ย่อมเกิดขึ้นหลากหลาย
When we do not ignore them.
ถึงแม้พวกเราจะพยายามซ่อนก็ตามแต่เราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่ามันมีตัวตนอย่างจริงๆแต่
But I could not save you.
ลูกไม่สามารถจะปกป้องพ่อได้
You could not save me from my fate,
เจ้าไม่สามารถจะ ปกป้องโชคชะตาที่เกิดขึ้นได้หรอกเพราะมันเกิดไปแล้วแต่เจ้าสามารถที่จะนำความรู้ต่างๆไปช่วยเหลือคนอื่นได้
but you have saved many others from theirs. The path you have walked
เส้นทางของพวกเรา นั้นมันก็คือเส้นทางหนึ่งที่ทำให้พวกเราน่ะได้เข้าถึงความ
has been one of service and compassion.
เห็นอกเห็นใจ
And that is all I could ever wish of you.
ของเรามวลมนุษย์ และเหล่าวิญญาณทั้งหลาย นั่นคือสิ่งที่ข้าปรารถนาให้เจ้าเนี่ยได้เรียนรู้กับมัน
A lion's heart
แน่นอนว่าหัวใจอันกล้าหาญเฉกเช่น
swells with pride
สิงโตที่เต็มไปด้วยเกียรติยศทั้งนั้น
as they watch their cub roar with might.
เขาก็จะจับตาดูแลลูกๆของพวกเราที่สักวันหนึ่งจะได้เติบโตขึ้นมาเป็นสิงโตที่พังงาดและมีอำนาจ ท่านพ่อ
Baba, I love you.
ข้ารักท่านพ่อมากๆพ่อก็รักลูกเช่นกัน
I love you too. Now,
เอาละสาว
Zau, my son,
ลูกชายข้า ถึงเวลา แล้วที่เจ้าจะได้ทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นชาแมน
perform your duty.
ก็คือ ตรวจส่งคุณพ่อไปยัง ภพภูมิที่พบกับความสงบสุขนั่นเอง ถึงเวลาแล้วสาว ถึงเวลาแล้ว ที่ท่านพ่อ จะได้กลับสู่ ความสงบสุขของชีวิต ของเราวิญญาณอย่างแท้จริง และตัวของซูเบริเองก็ น่าจะเขียนตอนจบเป็นที่เรียบร้อย เอาละหนังสือของพ่อ เขียนจบแล้วนะครับ น่าดูแบบอิ่มเอมแล้วก็มีความสุขมากขึ้นและ จบจบจบแบบนี้ได้หรอจบแบบ จะจบก็คือจะจบเลยเหรอเนี่ยโอเคก็ถือว่าเกมในส่วนของ Tales of Kenzera Zau เนี่ยก็จบจบแบบนี้จริงๆนะทุกคนซึ่งในส่วนของตัวเกมเนี่ยก็ เล่นในส่วนของเนื้อเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราเลยอะคือแน่นอนว่าวัฏจักรชีวิตของพวกเราเนี่ย เราก็จะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าเกิดมาก็ต้องเติบโตพอเติบโตปุ๊บแน่นอนว่าเราก็ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเรียนหรือว่าเราก็ต้องเจอโรคภัยต่างๆที่เกิดขึ้นสุดท้ายเราก็ต้องแก่ตัวลงและ ในที่สุดก็คือเราก็ต้องจากโลกนี้ไปมันเป็นวัฏจักรของชีวิตว่าเกิดแก่เจ็บตายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในส่วนของเนื้อเรื่องเกมเนี่ยเขาก็พยายามจะบอกแหละว่าแม้ว่าเราจะพยายามหนีความตาย ไปให้สุดไกลฟากฟ้าแค่ไหนซ่อนตัวทำให้ตัวเองเป็นอมตะมากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเราต้องกลับมาถามตัวเองว่าการที่เราหนีความตายได้ตลอดเวลานั้นเนี่ย มันทำให้เราได้พบกับความสงบสุขแท้จริงหรอมันทำให้เราได้พบกับชีวิตอันแท้จริงหรือเปล่าดังนั้นมันเป็นสิ่งที่ตัวของเคก็พยายามบอกแล้วว่า เมื่อความตาย เรารู้ว่าสักวันหนึ่งมันจะมาถึงสิ่งที่เราทำได้คือ ในช่วงชีวิตที่เรายังมีชีวิตอยู่เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนเราจงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ให้คุ้มค่ากับทุกวินาทีที่เกิดขึ้น ถ้าวันหนึ่งความตายมันมาถึง เราก็ต้องยอมรับกับสิ่งเหล่านั้นให้ได้แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เจ็บปวดก็ตามทีซึ่งแน่นอนแหละว่าแบบการที่เราได้สูญเสียคนที่สำคัญในครอบครัวเนี่ยหรือสูญเสียคนที่สำคัญจริงๆเลยเนี่ยมันยากที่จะทำใจได้แต่สุดท้ายเราเชื่อว่าสักวันหนึ่ง เมื่อชีวิตของพวกเขาได้จบลงเราก็ต้องดำเนินเรื่องราวของเราต่อนั่นเองเหมือนอย่างที่ตัวเกมบอกแหละว่า ทุก การจบของเรื่องราวของใครบางคนมันก็คือจุดเริ่มต้นของใครอีกคนหนึ่งเราจะทำไงที่สามารถที่ก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ เชื่อว่า เกมนี้ก็คงได้บอกเราประมาณนี้แหละว่าชีวิต มันก็ต้องย่อมเดินต่อไป ต้องเผชิญหน้าและยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองสำหรับในส่วนของเกม Tales of Kenzera Zau ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรนั้นรอติดตามชมได้เลยนะครับ